สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะและ เอฟ ซี เนาะตอนนี้ก็มาเบิ่งสถานีรถไฟปากน้ำ บี ที เอส นะครับผม ตอนนี้ก็โอ้โหไปแล้วครับ ตอนนี้สถานีรถไฟเนาะสวยมากๆพี่น้องโอ้โหพี่น้องยังไม่เคยเห็นนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เชื่อจะว่าจังไดเนาะบ่าวปีเตอร์มาครั้งแรกก็ชื่นชอบขนาดเลยครับ โน่นครับผม นี่แหละก็ว่ารางรถไฟเมืองไทยพี่น้องเจริญเจริญพี่น้องเจริญอีหลีเนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย บ่าวปีเตอร์จนอึ้งเลยเนาะมาครั้งแรกพี่น้อง นี่เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ โอ้โหไปรับชมบรรยากาศพุ่นเลยครับ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะ โอ้โหอันนี้ก็ซุม ชานเมืองเนาะ จังหวัด สมุทรปราการนะครับที่ปากน้ำนะครับผม ชานนอก เมืองกรุงเทพนะครับปีเตอร์เว้าบ่ถูกเว้า บ่คล่องก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับเด้อนี่ก็รถไฟมาแล้วครับ รถไฟ บี ที เอส นะครับผม มาแล้วครับผมนี่ สวยมากๆนะครับผม ตอนนี้มาเบิ่งรับชมตอนนี้ก็สถานีรถไฟปากน้ำไฟฟ้าปากน้ำนะครับ นี่พี่น้องมารับชมแม่น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับผม ตอนนี้สวยมากๆนะครับ โอ้โหอันนี้ก็สกายวอล์กเมืองไทยสกายวอล์กเมืองไทยสวยมากๆนะครับแต่ว่า ตอนนี้ก็กำลังอาจจะติดแอร์เนาะสกายวอล์ก โอ้สุดยอดเมืองไทยเจริญจริงๆพี่น้องเอ้ยถนนหนทางพี่น้อง อือหือ สวยอีหลีนะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวปีเตอร์ก็อึ้งเลยเนาะเว้าบ่ออกเลยครับ เบิ่งถนนหนทางบ้านเพิ่นโอ้บ้านเมืองไทยนี่สุดยอด เจริญจริงๆครับ พี่น้องเอ้ยสกายวอล์กก็เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อโครงสร้างสุดยอดเลยครับ อือหือ แต่ยังบ่แล้วเนาะว่าสิย่างไปพุ่นเนาะแม่น้ำ แม่น้ำเลยนะครับเนาะแต่ว่ายังตอนนี้ บ่าวปีเตอร์ก็ยืนอยู่ตรงสถานีรถไฟเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็รถไฟก็มาอีกประมาณ ห้านาทีก็มาเนาะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวปีเตอร์ก็ ไปทั้งวันเลยครับนั่งรถไฟเนาะครับ ม่วนหลายครับมื้อนี้โอ้ แต่ แต่เกิดมาเนาะครับเนาะยังบ่เคยเข้ากรุงเทพส่วนนี้สุดยอดเลยครับ ผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ นำ เอฟ ซี หลายๆเด้อครับเด้อ นี่ให้เบิ่งรอบๆเนาะ นี่ครับผม วิวสวยมากๆครับ อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าธนาเมืองไทยเจริญแค่มาเบิ่งนำกันเนาะและให้พี่น้องชาวโลกให้เบิ่งนำกันเนาะว่าเมืองไทย งามหลายครับ ตอนนี้ก็ถ่าย แม่น้ำครับผม รอบๆนะครับสกายวอล์กก็เหาะยาวเลยครับเออพี่น้องเอ๋ยเห็นสกายวอล์กก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งรถไฟเนาะ ตอนนี้ก็เสียงดังเลยเด้อครับ นี่ ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็มาเลยครับตอนนี้รอขึ้นเนาะ โอ้โห ไปกับบ่าวบิ๊กและกับบ่าว บาโบ้ครับผม นี่บรรยากาศนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อตอนนี้มันมีฝนเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นรถไฟเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง ที่มาชมคลิป ตอนนี้รถไฟเด้อพี่น้อง มาเบิ่งวิวพี่น้องน้ำเจ้าพระยาเนาะ อยู่นี่ก็ตอนนั่งรถไฟเลยครับเด้อ ชมวิวนำกันนะครับตอนนี้บรรยากาศรอบๆเนาะ แถวเทมนะพี่น้องมีต้นไม้นะครับผม ตอนนี้เห็นช้างเอราวัณเลยพี่น้อง
ท่านผู้ชมครับนี่ก็คงอีกในน้อยแล้วก็
พี่น้องครับมาเบิ่งช้างเอราวัณเนาะ
สมุทรปราการ
ตอนนี้
ช้าง ช้างเอราวัณ
ช้างสามหัวพี่น้อง
หรือว่าช้างสามเศียรนั่นเองนะ
ป้าพี่น้องสวยงามๆเนาะ
ก็เป็นที่
พื้นที่ นี่พี่น้อง
เคารพนับถือ
ที่เคารพนับถือนะครับ
ของชาวไทยและก็ต่างชาตินะเชื่อว่าการงาน
ช้างไทยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ
แล้วก็มองหันไปจะเห็นทางด่วน่
นี พี่น้องครับ
ทางด่วนบางพลีศรีสวัสดิ์นะครับ
โอ้โห เรียกว่าทางด่วนทันสมัย
เลขเก้ากาญจนาฝั่งตะวันตกพี่น้องนะฮะ
โอ้
ที่ จึงเชื่อมต่อจากกาญจนาไปฝั่งตะวันตกที่แยกวัสดุนะฮะห้างเมกะบางนาไป
นี่ก็ นี่ก็เป็นทางด่วนนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับเมืองไทยเนาะ
ลงที่ บางขุนเทียนนะครับ
ตอนนี้สุดยอดพี่น้อง ปีเตอร์บ่าววอมออกเนาะ มาครั้งแรกนะครับ มารับชมเลยครับนี่อยู่ที่กรุงเทพใจกลางกรุงเทพนะครับเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถไฟนะครับผม ตอนบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ โอ้โห สวยมากๆเลยครับเมืองไทย
ของขบวนรถและยืนกีดขวางบริเวณประตู
ตอนนี้มาชมวิวนะครับ
และยืนพิงเสาและโปรดจับห่วง
ฝั่งโน้นนะครับผม ไปรับชมเลยพี่น้องมีแต่ตึกเนาะ อัน นี่อยู่บนรถไฟ บี ที เอส นะครับ ชมบรรยากาศสวยมากๆเลยครับผม ตอนนี้บรรยากาศสวยจ้า อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าเมืองไทยเจริญขนาดไหนครับ อยากให้ชาวโลก โอ้ พาปีเตอร์มาครั้งแรก อึ้งเลย ตอนนี้ก็ตึกสวยๆนะครับ โอ้โห พี่น้อง
ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก
ตอนนี้สวยมากๆครับผม
สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยครับ อันนี้เบิ่งตึกเนาะกำลัง
Attention,
สร้างอยู่ตอนนี้
please offer your seat to children, pregnant women,
โอ้โห ชม วิวเลยพี่น้อง
women wearing baby on board tags, monks, the elderly, disabled, and other passengers in more need. Thank you.
สถานีอ่อนนุชนะครับผม
โอเคแล้วต่อเป็น
ผู้โดยสารโปรดทราบ
สถานีรถไฟ
ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก
คลิปใหม่คลิปลงแล้ว
สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้พิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดิน Pregnant women, women wearing baby on board tag.
ตอนนี้ มีตึกพี่น้อง เอ้ย
เอกมัย
ตอนนี้สถานีเอกมัยครับผม
เฮ็ดอยู่แต่ว่า
โอ้โห วัดสถานีเอกมัยนะครับ
ไปจัดเพิ่น ต่อ
สวยมากๆเนาะ โอ้โห มีวัดมีหยังไปเนาะ
บ่ถึง
ป้าพี่น้องเอ้ยมีแต่ตึกพี่น้อง
สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยเก้าสิบกว่าเหรียญ
สวยมากๆเลยคร
ทองหัล่อ
บ ของหลอเนาะ สถานีคลองหลอนะครับ สถานีต่อไปคลอง ตอนนี้สถานีคลองถงครับ ใกล้จะถึงแล้ว
ลงไปแล้ว
ดอกไม้สวยมาก
พร้อมพงษ์
แต่มันก็ยัง
ๆ คลองพงครับ
หลังๆก็ไม่ให้ข่อยแต่มันปลิวขึ้นมาเอาลงนี่ล่ะ
ป้าพี่น้องท่านผู้ชมมาเบิ่งถนนหนทางเมืองไทยเนาะ สวยมากๆเนาะ เจริญเจริญพี่น้องเอ๋ย บ่น้ำตาเลย บาวปีเตอร์มาครั้งแรกพี่น้องเอ้ย เสียดาย ตกใจจนอึ้งเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็รางรถไฟเนาะครับผม ตอนนี้เป็นรางรถไฟเนาะ รถไฟสถานีคลองผงครับ พี่น้องเบิ่งตึกนี่พี่น้อง เบิ่งตึก โอ้โห สวยมากๆครับ นี่สูงที่ตึกนี่เนาะครับเนาะ แล้วก็เบิ่งรอบๆกันเลยครับ นี่พี่น้องมีแต่ตึก ตึกสวยเลยยิ่งครับผม นี่ นี่ก็คือเส้นทางเนาะ สวยมากๆ ตอนนี้ก็มีรถจักรยานยนต์ก็สัญจรอยู่เนาะ ก็ติดอยู่เนอะ ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับ รับไปรับชมคลิปต่อไปเลยครับผม บ๊ายบายครับ